ฮัลโหลสวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรชุมแสงกับผมสิบตำรวจเอกธีรพัฒน์มิตรีรับสายครับมีอะไรให้ช่วยครับ เหตุเมาสุราอาละวาดนะครับ อ๋อบ้าน แยกหนองเชือกนะครับตรงข้ามศาลาครับ ครับผม ครับ ครับเดี๋ยวจะไปภายใน5 นาทีครับผม
ครับไปแจ้งเหตุคนเมาสุราอาละวาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเหตุเป็นยังไงครับที่แจ้งไป
อ๋อพอดีคนเมาเดินผ่านมาแล้วถือไม้นะคะวิ่งผ่านไปมาเหมือนจะตีคนหลายๆคนนะคะที่เดินผ่านถนนมานะคะ
เป็นคนแถวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะไปไปทางนี้เข้าซอยนี้นะคะแล้วก็อ้อมน่าจะอ้อมไปทางโน้นนะคะ
มีอาวุธมีดมีอะไรไหมหรือว่ามีไม้อย่างเดียว
อ๋อไม่ค่ะมีแต่ไม้มีแต่ไม้อย่างเดียว
เป็นคนในพื้นที่นี้
ใช่ใช่ค่ะ
เมาบ่อย
ใช่ค่ะ
ออกไปทางโน้นใช่ไหมครับ
ค่ะนี่ออกไปก็จะมีตอนแรกก็จะไปทางนี้แล้วก็ออกไปทางโน้นแล้วจะมีรูที่มองไปก็จะเห็นเหมือนไปซอยทางโน้นนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวผมจะตามไปดูตรวจสอบดูนะครับถ้าเกิดยังไงก็
ค่ะ ค่ะ
จะมาแจ้งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอาไปแน่นั่น
แต่เป็นคนเขาอยู่โรงเรียนเมื่อกี้นี่
บ่
มันบ่คือจังได
อะไร ช่วยใช้พูดหน่อย ว่า แต่จะบายครูเดี๋ยวพอสอนอาจารย์เลย จะยิงหัวแม่มึงดูเลย ครูอะไรออกมา อำนวยการ พร้อม ที่คงเลย
ไปตรวจสอบแล้วเป็นคนในหมู่บ้านเมาเหล้าขาว ก็เลยพาขึ้นรถไปสงบสติพักผ่อนที่บ้านเรียบร้อย ขอบคุณที่ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยแจ้งระงับเหตุให้นะครับ ก็ทางโรงพักเรา ขอประชาสัมพันธ์แจ้งเหตุถ้าจะแจ้งมี หลักๆรวดเร็วก็คือช่องทางของ191นะครับ191แล้วก็ ของโรงพักนะครับของโรงพักถ้าเมมไว้ในเครื่องก็เมมไว้เลยนะครับ 0 6
6
3
3
4
4
8
8
5
5
0
0
เป็นเบอร์ตรงของโรงพักนะครับ
ของโรงพักนะคะ
ตอนนี้ มอบอีกเบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์ของผมเลยของหัวหน้าสถานี088 088นะครับ
088
377
377
8899
8899
ครับสามารถโทรแจ้งเหตุได้ทันทีนะครับโทรแจ้งเหตุได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องแจ้งข่าวอาชญากรรมก็ได้ทุกเรื่องเพื่อความสงบอีกเรื่องนะครับเรื่องประชาสัมพันธ์ของภารกิจกิจกรรมหรือว่าเรื่องประชาสัมพันธ์ของโรงพักที่จะสามารถเข้าไปดูได้นะครับคือเรามี
เป็นเบอร์ของท่านสารวัตรใหญ่เลยใช่ไหมคะ
Facebook ของโรงพักชุมแสงนะครับแล้วก็มี LINE เดี๋ยวจะเชิญเข้ากลุ่ม
ค่ะ
LINE ของ โรงพักชุมแสงแล้วก็ของตำบล เมืองแกซึ่งเราก็จะมีในกลุ่มอยู่ในการแจ้งข่าว ครับสามารถที่จะติดตามดูได้นะครับอันนี้มีภารกิจอะไรหรือว่าอะไรเข้าไปคอมเมนต์แจ้งหรือว่าอะไรได้ฉะนั้นช่องทางเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น โทรหาผมโดยตรงหรือว่าโทรหา ทางโรงพักหรือว่าใน Facebook ช่องทางของสภ.ชุมแสงนะครับหรือว่าไลน์ในกลุ่มของชุมแสงและก็กลุ่มของทางตำบล เมืองแกซึ่งเป็นที่ตั้งของที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ทางโรงพักเราถ้ามีเหตุแจ้งนะครับ สามารถในเขตเทศบาลเนี่ยสามารถมาภายใน5นาทีถ้านอกเขตนะครับภายใน15นาทีตามระยะทางอันนี้กำหนดไว้เลยนะครับสามารถการันตีได้นะครับก็ยังไงก็สามารถ เรียกใช้ได้
ท่านสารวัตรใหญ่แล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีชุมแสงนะคะที่ดิฉันได้แจ้งเหตุไปแล้วก็ได้มาทัน ท่วงทีในระยะเวลาแค่5 นาทีนะคะได้มาระงับเหตุนะคะไม่ได้ทำให้ผู้คนต้องได้รับความเดือดร้อนหรือบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ถือว่าทางสถานีตำรวจชุมแสงนะคะมาให้บริการทันท่วงทีให้ประชาชนอุ่นใจนะคะก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับชุมแสงยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ